สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้องฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบุ๋มสาวลาวสตอรี่คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าบ่ได้ลงคลิปโดนเลยเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้บุ๋มกะเฮ็ดงานเนาะจ้า เฮ็ดงานแล้วกะยุ่งๆ กับการเฮ็ดบัตรนำแน่เนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บุ๋มกะเฮ็ดบัตรแล้วแล้ว ต่อวีซ่าเรียบร้อยเนาะจ้าพี่น้อง กะ <laughs> โล่งใจไปอีกเปาะหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคนที่ถามบุ๋มเข้ามาว่า เฮ็ดบัตรยากบ่ ขอวีซ่าเฮ็ดแนวใด ขั้นตอนแนวใดเนาะจ้า บุ๋มกะสิมาบอกคร่าวๆ เนาะจ้าว่าเฮาเฮ็ดบัตร เพราะว่าของบุ๋มเนี่ยเป็นการต่อ 6 ปีเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าตอนที่ว่าบุ๋มเฮ็ด MOU นะจ้ะ เพิ่นออกให้นะ 4 ปี ทีนี้นะ บุ๋มนะอยู่ครบ 4 ปีแล้ว แล้วก็อยากขอวีซ่าเพิ่มอีก 2 ปี รวมแล้วเป็น 6 ปีเนาะจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกที่ว่าบุ๋มไปก็คือ เข้าไปในกรมแรงงานเนาะจ้าพี่น้อง ไปขอหนังสือ ไปขอเอกสาร ไปพร้อมกับนายจ้างเนาะจ้า ที่ว่าบุ๋มเฮ็ดงานนำเพิ่น แล้วทางกรมแรงงานเพิ่นก็สิออกหนังสือให้ แต่ว่ามันก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะจ้า แรกๆ เพราะว่ามันมีขั้นตอนเข้ามาเพิ่มก็คือ ต้องส่งเอกสารไปที่จัดหางานอยู่ฝั่งลาวเนาะจ้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ให้เขาอนุมัติให้ ให้เขาส่งเอกสารมาให้เฮาประมาณ 3,500 เนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่ได้เอกสารจากฝั่งลาวมาแล้ว เฮาก็เข้าไปในกรมแรงงานเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อเอาเอกสารนั้นไปยื่นให้กรมแรงงานเพิ่นเดินเรื่องให้เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็บุ๋มก็ไปตรวจสุขภาพเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่มีใบประกันสังคมก็ไปตรวจเฮ็ดใบสุขภาพอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้า แต่ว่าส่วนของบุ๋มก็คือ บุ๋มมีประกันสังคม บุ๋มก็บ่ได้เฮ็ดเนาะจ้า แค่ไปอิหยัง ขอใบอันรับรองแพทย์เนาะจ้า ไปตรวจก็ประมาณ 1,100 เนาะจ้า ที่ว่าบุ๋มไปเฮ็ดมาเนาะจ้า หลังจากที่เฮาได้อันนั้นมาเนี่ย เฮาก็ เอาไปยื่นที่กรมแรงงานเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกเอกสารให้แล้วกะจ่ายเงินเนาะจ้ะ จ่ายเงินประมาณ 1,900 สำหรับเฮ็ดบัตรเนาะจ้ะ แบบว่าบัตรแรงงานเปลี่ยนเล่มใหม่นะ ประมาณ 1,900 แล้วก็รอประมาณ 2-3 มื้อ เพิ่นก็นัดไปอีกเทื่อนึง เพื่อไปรับเอกสารแล้ว แล้วก็ไปยื่นที่ ตม. เนาะจ้ะ เพื่อไปขอวีซ่าอยู่ ตม. เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ประมาณ เสียประมาณราวๆ แล้วก็ขอวีซ่าก็อีก 2 ปีก็ประมาณ 1,900 เนาะจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับคนที่ว่าบ่มีใบ เขาเรียกอิหยัง ประกันสังคมเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดใบประกันสุขภาพอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะ ก็ประมาณ 3,500 เนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ยากเนาะจ้ะ เป็นขั้นตอนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบุ๋มก็ <laughs> คร่าวๆ ไปประมาณสามรอบสี่รอบแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อสิแล้วนะ แต่ว่ามันก็สิมีรายละเอียดที่กรมแรงงานเพิ่นเขียนไว้แล้วก็แจกให้นายจ้างแต่ละคนเนาะจ้ะ ที่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอน มันก็บ่ยากเนาะจ้ะพี่น้อง เอาละ รวมๆ แล้วก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้เตรียมเงินไว้โลดประมาณ 10,000 กว่าบาทเนาะจ้ะ มันสิมีค่าเอกสารจากฝั่งลาว แล้วก็ค่าวีซ่า ค่าบัตรแรงงาน แล้วก็ค่าตรวจสุขภาพ ค่าตรวจโควิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสิเข้าไปเฮ็ดกะให้นายจ้างพาไปกรมแรงงานของจังหวัดนั้นๆ ที่เฮาเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ไปสอบถามแล้วก็ขอความรู้จากเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิแนะนำมาอย่างละเอียดเลยว่าครั้งแรกเฮาต้องไปเฮ็ดหยังก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนแรกบุ๋มก็จับสองจับสามไปคือกัน <laughs> สุ่มสี่สุ่มห้าเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนระบบใหม่ แล้วก็สิมีขั้นตอน แล้วก็มาตรการเพิ่ม ถ้าว่าผู้ใดสนใจอยากไปเฮ็ดบัตรเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าไปต่อบัตรหรือต่อวีซ่าเนาะ บุ๋มก็แนะนำให้เข้าไปในกรมแรงงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิมีขั้นตอนชัดเจน เพิ่นสิแนะนำเฮาอย่างถูกต้องอย่างละเอียดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บุ๋มก็สิขึ้นรายละเอียดให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าครั้งแรกที่ว่าบุ๋มไปเฮ็ดนั่น ตามขั้นตอนที่เพิ่นแนะนำมานั่นเป็นแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ยากหรอกค่ะ ถ้าว่าเฮาฮู้ แต่ว่าตอนแรกๆ อะที่ บุ๋มไปต่อน่ะเนาะ แต่ตอนนั้นน่ะ บุ๋มไปกับหมู่หั้นนะ พาหมู่ไป ไปเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ หมู่ก็ไปต่อวีซ่า 6 ปีน่ะ ก็ง่ายเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันมี เขาเรียกว่านโยบายเนาะจ้ะ นโยบายให้ต่อ เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นโควิดระบาดหนักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีนโยบายให้เฮ็ด แต่ว่าพอตอนนี้ประเทศเปิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มีมาตรการเพิ่มขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนแรกๆ ก็คิดว่ายาก แต่พอถ้าเฮาเข้าไปแท้ๆ เข้าไปหาเพิ่นเนาะจ้ะ เข้าไปในกรมแรงงานเลย เพิ่นก็สิแบบว่าอธิบายขั้นตอนให้เฮาเนาะจ้ะ แล้วพอเฮาฮู้ขั้นตอนแล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนก็บ่ยากเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแค่สิมี เขาเรียกว่าขั้นตอนหลายขึ้น และก็มาตรการหลายขึ้น จากที่เคยไปครั้งเดียวจบ แต่ว่าเฮาก็สิได้เที่ยวไปประมาณสองรอบหรือประมาณสามรอบเนาะจ้ะ จั่งสิแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บุ๋มก็สิขึ้นรายละเอียดให้ทุกคนเนาะจ้ะ ที่ว่าอยากไปต่อเนาะจ้ะ บ่ต้องย้าน เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดตามถูกต้องตามกฎหมาย เฮาก็อยู่สำบายเนาะจ้ะพี่น้อง อยากไปไสมาไสก็สำบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดงานก็บ่ต้องกลุ้มใจว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎหมายอิหยัง เฮาอยากไปอยู่ไส ถ้าเฮาเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย เฮาก็โอเค บ่ว่าประเทศไหน กะถ้าเฮาไป แล้วก็เข้าไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เฮาก็อยู่สำบายนะจ๊ะพี่น้อง ของบุ๋มกะสิเป็นหนังสือเดินทางพาสปอร์ตเนาะจ้า และอันนี้เพิ่นก็สิออกเป็น เขาเรียกบัตรแรงงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิแค่ถือสองเล่มนี่แหละ เฮาก็สามารถอยู่ประเทศไทยได้แบบสำบายเลยเนาะจ้ะ ขอเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดตามกฎหมายของทางเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บุ๋มก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า ก็ฝากพี่น้อง ฝากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เหรอ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดซับสไครบ์เหรอ บุ๋มก็เว้าบ่ชัดเนาะจ้ะ ขออภัยหลายๆ ให้บุ๋มแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ